ก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดียามแรงๆเด้อ
เอาเอาไปให้กินเลยบ่ไปกิน
ตอนนี้เฮากะ อยู่หน้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่บ๊อบบี้น้องอันเนาะพากันมา หาปลาขอนเนาะพี่น้องอยู่ในแถวน้องหัวหน้ากำลังกินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งได้เนาะในช่องอ่าบ๊อบบี้สาวลาวเอ้ยบ๊อบบี้สายลุย กับน้องอันอินดี้เนาะพี่น้องทีมงานอินดี้ มื้อนี้ จนค่ำพี่น้องเข้ามาตั้งแต่ สิบโมงเนาะขี่รถซาเล้งมาสามคน สามโมง เอ้ยจนหอดปัจจุบันนี่เนาะมาแต่สิบโมงจนหอดสามโมงสี่สี่โมงแล้วพี่น้องว่าท่านในเมื่อฮะก็กินข้าวแล้ว มื้อนี้กินข้าวเป็นมื้อที่แซ่บที่สุดพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวแห้งเนาะหิวข้าวแห้งได้ปลามากกับพากันมา เฮ็ดเมนูกินเที่ยงเนาะอยู่เที่ยงนะเนาะ ไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องในช่องน้องอันกับบ๊อบบี้ฝากเขาไปเบิ่งในช่องบ๊อบบี้ซ้ายด้วยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันแบบ มันเท่าลงทุนในการซาปลาค่ะพี่น้องแบบว่า ซาน้องบางใหญ่ๆเนอะก็เลยแบบว่าอยากให้ เอฟ ซี แบบเข้าไปเบิ่งค่ะนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง และก็มื้อนี้หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะมันมีโอกาสได้ออกมาหน้าเนาะปีใหม่ก็เลยสิแบบ มาถ่ายคลิปนี้เลยซะเนาะพี่น้องเพราะว่า สิมาถามบ๊อบบี้เนาะกับน้องอันเนาะพี่น้องว่า เบิ่งขอสิขอสิให้เพิ่นเดาว่าสิถามว่าอีหยังเนาะ
มาสิเฮ็ดนาบ่
อีหยังกัน
ถามว่าสิเฮ็ดนาบ่
เออหันกับบี้ส่วน
ทำอิหยัง
ถาม สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าอีตีบ่ถ่วงอีควงอัน
<laughs> คือกันหั่นแหละ บอสิมาถามว่า อ่า มีความคิดเห็นจังใดเนาะพี่น้องที่ปีใหม่รุดรุดหน้าเนาะ เพราะว่าตอนที่ปีใหม่รุดไปหา ตอนปีใหม่รุดหามีแต่แบบปีใหม่นะมาแบบมามาคุมงานมาเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้สิมาถามบ๊อบบี้กับน้องอันเนาะว่า หลังจากที่ผลงานมันออกมาแล้วรู้สึกจังใดในการที่เห็นผลงาน กับรู้สึกจังใดเนาะที่เฮาแบบว่าตัดสินใจในการดุดหน้าไปอ่ะเอาน้องอันก่อน มีความคิดเห็นจังไดหั่นนะ
ก็ ก็ดีเนาะพี่น้องคันเราหลุดแล้ว เรามาเฮ็ดมันหั้นนะ ก็
อ๋อ
เพราะว่าเรือนเราหั้น บ่ค่อยมีคนเฮ็ดหั้นนะก็เลยแบบว่า
อ่า
ถ้าหลุดแบบแล้วก็บ่ได้เฮ็ดก็ย้านแบบว่าเสียเงินซื่อซื่อหั้นนะพี่น้อง แต่คันเราหลุดแล้วเราได้มาเฮ็ดมาอิหยังก็คือสิแบบดีแต่ว่าปีหน้าหั้น จักจักสิได้เฮ็ดจักบ่ได้เฮ็ดเนาะแม่นบ่หรือว่าพวกเราสิมาเฮ็ด
แต่ว่าที่เฮาวางแผนกันไว้ก็คือ ก็คือว่า
เอาเสียแต่พอเฮา
ให้เซาบ่
<laughs> จังได๋สัตว์ตอนที่พวกเขาเว้ากันไป
ว่าให้น้องอัน
โอ้ว่า
มาให้แฟนมาเฮ็ด
ให้แฟนบ๊อบบี้มาเฮ็ด
ปีใหม่สิเอาแฟน
บ่ว่าให้แฟนบ๊อบบี้มาเฮ็ดถ้าเลาว่างเนาะ
แม่นมา
กับน้องอั๋นเปลี่ยนกันไถ
มาไถนามาเฮ็ดนำกัน
รถไปเบิ่งรถก่อน กูเห็นคนกับรถสิไปพบกัน
คัน คันรถมันง่ายหั้นพี่น้อง
เออ
มันก็ได้
น้องอั๋นก็ไถเป็นน้องอั๋นก็ไถนาหั้น ก็แอบไถก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง
คันคันโดนเฮามันไถได้เนาะอันเนาะ
แม่น แต่ว่าย้านรถเรามันเพจั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยย้านมันยาก เดี๋ยวมาเข้าเรื่องซะพี่น้องเข้าเรื่องนา
อ่าว่าเออมันเออ ความคิดที่แบบว่าเฮาปรับหน้านี่มันมันมันดีหรือว่ามีประโยชน์อิหยังบ่หรือว่าว่ามันแตกต่างจากจากการที่เฮาบ่ปรับจั่งใด
มาเอาแบบเอาความรู้สึกแบบมาเห็นแรกแรกเลยเด้อพี่น้องมาแล้วก็เห็นหน้าแบบ
เออ
ป๊าแบบ เห็นหน้ามันเปลี่ยนไปหั้นนะพี่น้องแบบ คือมันแบบได้หน้าใหม่นี่เนาะ
คือมันได้หน้าใหม่เนาะ
ความรู้สึกหั้นคือได้หน้าใหม่พี่น้องความรู้สึกแรกแรกหั้นคือได้หน้าใหม่แล้วก็ รู้สึกว่านาหั้นมัน มันใหญ่พี่น้องมันกว้างมันเป็นคันเป็นอิหยังคือสิแบบว่าคันถ้าเรามาเฮ็ดหั้นนะเราคือสิเฮ็ดสำบายได้ข้าวดีกว่าแต่ก่อนหั้นนะพี่น้อง
อ๋อ
ก็ดีสำหรับข้อยหั้นว่าปรับนานี่ดี
ดีกว่าเฮาบ่ปรับเนาะ
แม่นดีกว่าเราบ่ปรับ
เอ่อประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิมาถามบ๊อบบี้เนาะเพราะว่าหน้าที่เฮาปรับนี่เนาะพี่น้องเป็นหน้าของพ่อกับแม่บ๊อบบี้เด้อเพราะว่า ครั้งนั้นนี่เนาะครั้งที่ปีใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ที่เฮาดูดหน้าไปนี่มีประมาณอยู่เจ็ดไร่แม่นบ่บ๊อบ ประมาณหกเจ็ดไร่เนาะ
สิบพูนมาจากพูนมา
บ่เฮาเฮานับแต่เบื้องเบื้องห้วยพักนี่เด้
เออ
ที่เฮารูดไปนี่เบื้องเบื้องเบื้องทางเกียนมาเบื้องเทียงนี่พี่น้องประมาณอยู่เจ็ดไร่หกเจ็ดไร่เจ็ดแปดไร่เนี่ยประมาณนี้แต่ว่ามันมีหน้า
เบื้องนั้นเราบ่ได้ดุดเนาะ
หน้าแต่ว่าหน้าที่รูดไปค่ะพี่น้องมันเป็นหน้าของ แม่กับพ่อบ๊อบบี้ที่หาเงินอยู่ไทยเนาะพี่น้องมาซื้อเนาะหาเงินจากประเทศไทยเนาะทำงานอยู่ไทย มันมีแค่หน้าหน้าอีแม่พุยเนาะหน้าแม่พุยค่ะหน้าแม่ปีใหม่ค่ะมีแค่ซองไห้เนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าอยากมาถามบ๊อบบี้ว่ารู้สึกจังไดในการที่แบบว่า
เดี๋ยวรถหน้า
เออปีใหม่ดุดหน้าแต่ว่าถึงปีใหม่สิดุดไปแต่ว่าในอนาคตมันก็มันก็สิ เป็นของบ๊อบบี้หั้นแหละพี่น้องมันก็สิเป็นของอีแม่พุยกะถ้ามันสิเป็นของปีใหม่ค่ะก็มีแต่ซองให้เนาะเรือนน่ะเรือนน่ะมันก็สิเป็นของบ๊อบบี้ก็เลยสิมาถามว่า รู้สึกจังใดเนาะพี่น้องที่แบบว่าปีใหม่ดุดหน้าเอาแบบ
กูข้อยรู้สึกทำอิฐเนาะข้อยรู้สึกว่าอีปีมันรุดเฮ็ดหยัง
เออ แม่นบ่
ก็ดีอยู่ดีอยู่ที่เฮาดุดนะมันดี มันก็ดีแต่ว่าสิมีคนเฮ็ดบ่ก็ได้คิดจังซั่นปีหน้า
อ๋อ
ข้อยดีใจอยู่แต่ว่า มันสิมีคนเฮ็ดอยู่บ่เฮาก็เว้าบ่ได้ว่ามันสิมีบ่คนเฮ็ด ข้อยย้านว่าดูเสียเงินซื่อๆ
แม่นเนาะพี่น้อง ที่เฮา
ก่อน มันก็บ่ได้เสียหรอกแต่ว่าย้านว่าสิบ่มีคนเฮ็ด
ที่เฮาดุดนาไปเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทกะประมาณ สามหมื่นกว่าๆเด้อพี่น้องหกหนึ่งหกหกสองสองสามสิบแปด ประมาณสามหมื่นห้าบ่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องประมาณสามหมื่นกว่าที่ดุดนาไป
จักได้
เศร้าสองล้านเศร้าเอ็ดเศร้าสอง
จักหมื่นบ่
สองสามหมื่น
เศร้าสองเศร้าสามตีบ่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นพุ่นละพี่น้อง
สามหมื่น ปลายเนาะ
สามหมื่นกว่าบาท แต่บาปีใหม่รู้สึกว่าในความคิดส่วนตัวของปีใหม่เด้อพี่น้อง รู้สึกว่าการดุดนานี่มันกะ มันกะดีในระยะยาวเด้อพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าในแต่ละปีหั้นนะ คันเฮาบ่ดุดนาเฮาสิได้อัดน้ำนาทุกปีพี่น้องเพราะว่ามีหนูมีหยังมันสิเจาะกระปูเนาะ เฮาสิเมื่อยในการเฮ็ดนาและก็หนึ่งคือ นาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเฮ็ดน่ะสมัยแต่กี้พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดนาคันน้อยๆพอเพิ่นเฮ็ดนาคันน้อยๆแล้วที่นี่ ฝนตกมามันมันต้องบ่อยู่น้ำนะพี่น้อง มันสิล้นคันหั้นนะ ถ้าแบบว่าถ้าแบบว่าปีใดที่ฝนน้อยเขาก็สิขาดน้ำเนาะพี่น้องก็สิเฮ็ดให้เขาขาดน้ำก็สิเฮ็ดให้บ่ได้ข้าวหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ดุดนาแต่ว่าเฮาก็ยังแบบบ่ทันได้ทดลองเฮ็ดนาหลังจากดุดเนาะ ก็เลยชวนกันกับน้องอันกับบ๊อบบี้ว่า ถ้าหน้าฝนปีหน้าเนาะถ้าแบบว่า ถ้าแบบมีโอกาสเนาะถ้าแบบว่าต่างคนแบบว่าบ่ไปไสเนาะก็ว่าสิพากันมาเฮ็ดนา แต่ว่าบ่แน่ใจว่าแฟนบ๊อบบี้สิมาหรือบ่เพราะว่า บ่สิบ่แน่ใจว่าแฟนบ๊อบบี้สิมาเฮ็ดหรือบ่ปีใหม่บอกว่าเออลองชวนมาเฮ็ด
เนาะก่อนท่าเบิ่งปีละ
เออลองเบิ่งพี่น้อง
ท่าเบิ่งปีนี้แหละ
ลองชวนกันมาเฮ็ดนาเบิ่งเปลี่ยนกันไถกับน้องอันก็ได้พี่น้อง
อันก็จบพอดีสองอันก็จบเนาะ
แต่ว่า แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องที่เฮาแบบว่า เว้ากันไว้พี่น้องเฮาเว้ากันไว้แต่ว่าบ่แน่ใจว่า
อนาคต
อนาคตสิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าเฮาคิดคร่าวๆไว้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง
ไปพาเพิ่นไปเบิ่งนาติ
ไปติเบิ่งจักหน่อยปะโอ้เฮาเตรียมของแล้วเฮาก็ออกทางนี้เฮาก็
แม่นเราก็
ขึ้น
แม่น
ถ่ายเบิ่ง
รถซาเล้งมาเลยปะ ไปพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วเฮาก็สิได้เดินทางกลับเมือเนาะเดี๋ยวสิถ่าย ให้เบิ่งเนาะว่า เป็นจั่งใดเนาะ บ่ภาพเอาคู่ปลากับข่อยแหน่เด้อ
มา
เป็นจั่งใดดีเอ็กซัน ทงไฮ่ทงนาแนมเบิ่งเด้อ
ปีหน้าแต่ ปีนี้แต่สิได้ปลูกหมากกะโพดหลายเนาะ แต่คันนอกคันนาเนาะ
ข่อย
อืมบ่
เออข่อยว่า
พวกหมักถั่ว
บักถั่วหมากกะโพด
มักแตงโมเนาะ
หมัก เออหมักโม่หมักถั่ว
เออว่าเพิ่นได้ควายเฮาบ่
เออเห็นอยู่ค่ะ
ควายดอนเฮาอยู่พู้
งัวก็เห็นนะ
เป็นปั่นตั้งหลังก็มีแต่ควายดอนเฮานี่แหละ
อืม
อันมึงคือบ่เอาอันนั้น สวิงกับของ
เอออันไปแม่สวิงกับของ
ว่าอันจะลืมเด้อสวิง
หันแหละพี่น้องหน้าให้นี่ก็ให้นั่นหน้าอีแม่พุยเนาะก็เบื้องหวยเนาะพี่น้อง ก็เบื้องหวยเป็นหน้าหน้าอีแม่ แต่ว่าหน้าข้างนี้เป็นหน้าของ ข้างนี้เนาะเป็นหน้าของพ่อแม่บ๊อบบี้พี่น้องที่แบบ หาเงินอยู่กรุงเทพเนาะมาซื้อตั้งแต่ข้าวสมัยก่อน ซื้อตั้งแต่หลายปีก่อนเนาะพี่น้อง ลมอันนี้เคยได้ยินเสียงลม ปาด คลิปนี้สิได้ยินเสียงลมมาจาก สิได้เดินทางกลับเมื่อแล้วพี่น้อง กลับเมื่อบ้าน
เสียเด้อ
เป็นจังไดอัน เห็นแต่ว่าทางถนนน่ะ
ข่อยมาเพราะว่าป้า ซ้ำทางตัวนี้ซ้ำแบบว่าเขาซ้ำสิเที่ยวซ้ำเขาสิแบบ
ในบุญนั้นประเสริฐดับเลยนะอันนี้เลยค่ะ
ซ้ำเขาสิเที่ยว
เขาเฮ็ดทางให้คนเที่ยวเขาก็ได้บุญแบบว่า เออ ก็ได้บุญแน่แล้วก็เขาเห็นคนอื่นเที่ยวสบายเขาก็สุขใจเออ
ดีใจไปสัน
เขาก็ดีใจเขานะ คันคันพวกเขาเลยเฮ็ดปีปีนี้คือสิดีเนาะเดือนหกเนาะ
งามเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าหน้ารถใหม่
บางคนก็ว่าบ่งามหน้าดุด <laughs> บ่มีฝุ่น
ตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันใดเหตุสิงามก็สิได้
เขาไปหาหมักหมูหาหยังเนาะมาปลูกเนาะ
เออ บ่ได้กินน้ำดำนะ
พอได้กิน
ไปอีปีบ่ขึ้นดอก
ไปไป
หมวกข่อยลงหมวก
บ่ขึ้นใส่
เขาไปเอาเองเด้อ
ป้าไปหันเลย เห็นบ่
มันแดดหั่นนะ
กูจะเอาเสือแขนยาวกูไปฉากก่อน
มีแต่คนลงเนาะ เอาเบิดแล้วว่าโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์กูเลยพาน้ำเด้อ
โทรศัพท์ในกระตา เอาละ
เดี๋ยวมามันจะใช้ใช้เฮ็ดเวียกแต่จะเป็นบ่เห็นคุณค่าของมันเก้าสิบห้าพันก็ได้
เดี๋ยวนี้มันบ่เป็นสองแสนนะบัวเดี๋ยว
เออป้า แสนห้า เออ แต่บ่เห็นคุณค่า
มักม่วงกำลังสิเป็นพี่น้อง
เป็นได้มากปะ <coughs> ไป มากระโพดที่เฮีย ว่าน่ะ
ออกความคิดเห็นแน่เป็นจังไดทางถนนแห่งนี้
มันดีกูอยากไปตั้งอยู่บ้านเท่านี้สูงกัน
เนาะ อยากเฮ็ดถนนจนฮอดบ้านนี่พี่น้องเอ้ยอยากมีเงินเด้อ
แต่ว่าหายามฝนมันจะเหนื่อย
บ่เยื่อยฝนตกมามันแจบเด้อเด้อ
เออ
ขี้ดินทรายเออ
หาเบิ่งซะ
เป็นจังไดอันนี้ยกความดีความงามให้ข่อยแหน่ตบมือตบไม้
พอเฮ็ดอยู่ดอกเนาะสามหมื่น
เออมันเท่าใดทางถนนเนี่ยเนาะ ทางถนนก็เป็นแบบว่า คนแถวบ้านแถวเมืองบ้านนั่นบ้านนี่เขาสิ
ต่อไปอนาคตมันสิเที่ยวอะไรไปหอดคำหยาดแต่ว่าในโป่งอนาคตบ่แน่บ่
อืม เขาต้องแปลงป่ง
ก็สิว่าบ่แน่บ่จังได๋ไอ้ชนมาอยู่นี่ก็ดุดแต่นี่ แต่อยากให้หน้าแปลน
เขาว่ารุด บ่ค่ะมันเฮารุดไปหอดหน้าใหม่ๆค่ะว่ามันก็เที่ยวได้เบิดคำหยาดหัวผู้มันหน้าคำบอนน้ำแทง
คำบอน แต่ก็ยังค่าโป่งอยู่
ไป ตามทางด่วนทางหน้าเฮา
ดีกว่าหมู่ในแถบนี้เนาะ
แม่น
ทางด่วนก็บ่ปาน
แม่นบ่งัวเฮาบ่ ระวังตกเสะนะ ยังหยาดได้เคยมีประสบการณ์ตกเสะแล้วหนึ่ง
ท่านสิบ่แฮงตกลงดิน
ตกเสะเอาอีกแล้วเนาะ
ได้ได้คอนเทนต์ เอาบ่
มัน มันสิลุกหายแค่ไหนได้วะมันสิบ่ได้นอนน้องเลยวะ
นอนนอนเพียงนี่นอนนอนพอดีแล้ว นอน
เอาสามอย่างเนาะ
เออเอาเรื่องเนี่ย นอนนอนเอานอนแบบนี้
มากเอา
ตอนนี้เฮากะ มาแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดบ้านละ เฮาไปหาปลามาก็หลายได้ตึง หาเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องปลาเดี๋ยวปีใหม่สิ ย่างเนาะปลาสิเฮ็ดย่างเนาะถ้าเบิ่งคลิปหน้าว่า รายได้ส่ำใด มื้ออื่นตอนเช้าพี่น้องลงคลิปหน้าแล้วก็สิได้ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเลย ขี่รถเข้ามาในบ้าน
เรื่องเรื่องอะไร
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้อง